อันนี้จะพาไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ พาไปเดินป่าดูซิว่าจะได้เห็ดมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ กำลังเดินจะเข้าป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอเห็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บริเวณ ป่าเก็บเห็ด
Hey.
Da in Eimer packen.
Ja. Oder gleich einen Korb. So, mach hin jetzt.
เห็ดผึ้งจ้ะ สองดอกนี้ไม่เอาหรอกจ้ะมันเริ่มแก่แล้ว ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อปีหน้า อันนี้ไม่ได้เก็บหรอกจ้ะ ป่าเก็บเห็ดสะอาดจ้า ไม่น่ากลัวหรอก พาเดินเที่ยวป่านะจ๊ะ ออกกำลังกายวันนี้ ได้เห็ดก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเดินป่าแล้วมันอากาศสดชื่นหายใจโล่ง เดินพักผ่อนออกกำลังกาย หาเห็ดไปด้วยจ้ะ
Oh, das ist
Du kannst da Eimer haben. Ich suche Eimer.
Bricht wieder der Kopf ab.
เจอเห็ดอีกแล้วจ้า
Jawohl, genau richtig.
<laughs> อันนี้ไม่เก็บนะคะ ถ่ายให้ดูเล่นค่ะ เห็ดพิษเยอะมากเลยจ้า ถ่ายให้ดูเล่นนะคะ วันนี้อากาศดีจ้าแดดล่ำลาย ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ต้นไม้เริ่มจะแห้ง ใบไม้เริ่มเหลือง เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ Hallo, komm her, bitte. Come that way. Hey, come that way, bitte. ตอนนี้กำลังเดิน ตอนนี้กำลังเดินอยู่ในป่านี่แหละจ้ะ เห็ดไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าอากาศมันเริ่มจะหนาวแล้วไง ช่วงฝนตกชุ่มๆ แฟนก็ไม่พามาเก็บ พอเห็ดเริ่มจะวายแกค่อยพามาเก็บ ไอ้ตรงนี้เขาทำไว้ที่ไอ้ยิงนกหรือว่าล่าสัตว์นะคะ <laughs> ถ่ายให้ดูเล่น เนี่ยเขาจะทำไว้ ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ยิงหมูป่ายิงสัตว์ป่าต่างๆ แฟนกับลูกไม่ถ่ายรูปให้ก็เลยต้องถ่ายรูปแฟนกับลูก
Wo ist doch ein Baumhaus? Da. Wo ist der andere Baumhaus?
วิ่งออกกำลังกายด้วยกันจ้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะกันนะกันนะ
No, genug.
วันนี้ไม่ค่อยได้เห็ดหรอกจ้า
No, no, no.
ได้เห็ดไม่เยอะหรอกจ้าวันนี้
No, no, no.
Wieder Giftpilz. Hier, Jonas, schau.
เจอเห็ดอีกแล้ว แต่ต้องแกบอกว่าเห็ดกินไม่ได้
Was ist das, Lana?
Ein Schleim.
เห็ดละโงกพิษนะเนี่ย มันจะขาวออกเขียวๆจ้ะ เห็ดละโงกพิษ กินไม่ได้นะคะอันเนี้ย
Leiche.
อาดำซ้ำซ้ำอาดำซ้ำซ้ำกุลิกุลิกุลิลำซ้ำซ้ำอาลาบิดอาลาบิดกุลิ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 ลำซ้ำซ้ำอาดำซ้ำซ้ำอาดำซ้ำซ้ำ
Stacheldolle.
Und
อันนี้ก็เห็ดพิษนะคะ วิไฮสนามเหรอ ค่อยตะลิงเอาวะ
Guck mal.
Guck mal, ich habe es abgerissen.
Ich weiß nicht, muss ich gucken. Speichern glaube ich.
เห็ดละโงกพิษนะจ๊ะ
Hier, Jonas, siehst du? Ja, letztens haben wir immer eine ganze Weg gesammelt. Da oben. Von da. Ich hätte Mama ein ganzes Ding vor. Mal weg, wir gucken.
ไม่ต้องใช้คนยกนะจ๊ะใช้รถจ้ะ ใช้รถยก เครื่องมือทันสมัยทุกอย่างเลยจ้า รถเขาก็ไม่ต้องมานั่งยกไม้ให้หนักให้เหนื่อยเหมือนบ้านเรา โอ้โห มัวแต่ถ่ายรูป แฟนกับลูกเดินไกลมากเลย แฟนกับลูกวิ่งเร็วมากๆ เลย เห็ดผึ้งจ้า Lecker, lecker. อร่อย อร่อยค่ะ ให้ลูกชายเก็บ โอเค Komm.
Oh, schöne Pilze. Muss richtig fest anfassen und von unten, Jonas. Von unten.
เจออีกแล้วนะจ๊ะ ให้ลูกชายมาเก็บ
Einer da und einer da.
คนเก็บเห็ด
Mein Messer? Okay.
พาลูกชายกับแฟนมาเก็บเห็ดจ้าวันนี้ <laughs> ได้เยอะแล้ววันนี้
Mama kann gut gucken. Richtiges Auge für Maronen hat. Ja, kann man nicht anders sagen.
Oh, du hast gesehen.
Warte.
Ja, vielleicht noch mehr.
เจออีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง โอเค บิง โอ้ ดอกใหญ่มากๆ เลย
Donnerwetter. Ein schöner Pilz.
Nur ein riesiger fetter.
Der ist schön, ne? Und Glück gehabt.
Vielleicht sehe ich auch einen.
Hast du schon welche gefunden?
ดอกนี้แฟนเจอเอง
Nicht so viele.
แกตื่นเต้นเลย
Mama hat die meisten gefunden.
ปกติมีแต่คุณแม่เจอ
Und ein großer.
เดี๋ยวนี้เจอตัวเอง เจอด้วยตัวเองเลยดอกนี้
Da drüben noch mal kurz gucken.
Guck, da ist ein Pilz. Da. Guck da.
ป่าเก็บเห็ดก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง
Da ist einer. Guck da.
Ja, hab ich gesehen.
Ich sehe kein Tier da.
ป่าทางนี้มันจะบ่ไอ้น่าย้านดอกมันสิสะอาดอยู่
Die schnappen gern mal zu, wenn da eine Hand rein.
เจออีกแล้วจ้าหนึ่งดอก
Kommst du, Jonas? Jonas, komm. Ziehen?
Ja.
Okay. Aber unten anfassen?
Ja.
Okay. Mach.
Der ist rausgesprungen.
Ja. Gut. Gut so klein.
Der ist rausgesprungen.
Habe ich gesehen, wie so eine Rakete ist der hochgegangen.
เจอเห็ดแล้วจ้ะ
Wie ein Hase.
Ist das ein Hasenpilz?
Hm?
Hm?
Weiß ich nicht.
Und schon Mäuse da geknispelt.
ดอกนี้เริ่มแก่แล้วจ้ะ
Hä? Der ist doch gar nicht so alt.
จ้า แก่แล้วไม่เอาหรอกจ้ะ ปล่อยไว้ เห็ดอันนี้ก็ไม่ได้เก็บหรอกจ้า ถ่ายให้ดูเล่นจ้ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ Tschüss. เฮ้ Tschüss. ป่าเก็บเห็ดก็ประมาณนี้ละค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้านกันแล้วจ้ะ
Mehr. Das ist mal mehr als Kommst du jetzt, oder?
วันนี้ได้เห็ดแค่นี้ละจ้า
Da, da, da.
Deswegen haben sie extra abgesperrt. Häuser kommen ja nicht runter.
ไม่ได้เห็ดเยอะเลย <laughs> ถ่ายบรรยากาศเมืองนอกให้ดูค่ะ ช่วงนี้อากาศดีไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนจ้า กำลังจะเดินกลับบ้านก็เลยมาแวะสระน้ำ พามาดูเป็ดต่อจ้า
Da ist was dran.
Die sind unter dem Meer.
Im Wasser.
Ja, unter.
Und dann kriegen die mal Hunger und dann
Ja.
schnappen die sich eine Ente.
Guck du. So machen die das dann.
Oh, schau mal da. Schwanz in die Höhe hat er gerade gemacht. Alle meine Entchen schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem See.
เห็ดละโงกพิษเด้อเนี่ยจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกจ้า นี่ห้ามกินเด้อค่ะเด้อ กินบ่ได้เด้อนี่ พิษถึงตายเด้อนี่ เห็ดละโงกพิษเมืองนอกจ้ะ เห็ดพิษละโงกพิษฝรั่ง ถ้าเห็ดละโงกที่กินได้เมืองไทยมันออกสีขาว ขาวนวลๆ อันนี้มันออกขาวเขียวๆเด้อเนี่ย โอ้ อันนี้เห็ดพิษเด้อนี่พี่น้องเด้อ เนี่ย อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เห็ดพิษจ้ะ เห็ดพิษ ทานไม่ได้นะคะ ต้นไม้เหลืองอร่ามเลยนะคะ ช่วงนี้ ต้นไม้สีเขียว สีดำ สีเหลือง ช่วงนี้มีหลายสีจ้า แกงปลาใส่ตีนไก่ หูหมู น้ำพริก แหนมหมู แหนมงัว ข้าวต้มมัด กระเทียม พริก ผักจ้ะ นั่นเห็ดเด้อ นั่นเห็ด กินคนเดียวประมาณนี้แหละจ้า บ่ชอบขึ้นนั่งกินในโต๊ะ นั่งกินในพื้นดีกว่า
Halt mal so das Ding.
นี่สามีโชว์ฝีมือจ้า